แดนสองทางก่อนเถอะ
มี
ดูท่า สาม
ข้าไม่อาจคงสถานะอยู่ในโลกนี้ได้นาน เลยต้องอาศัยอยู่ในร่างของเจ้า
ขอท่านเทพหลุดพ้นหกมรรคบรรลุห้าธาตุปราบราชาศพ
ถือว่าพวกเจ้ามีฝีมือ
ถึงศพราชาผีถูกกำจัดแล้วแต่กลัวว่าเรื่องยังไม่จบ บูชาเลือดของตระกูลกู้ในตอนนั้นต้องเกี่ยวกับลัทธิเจ็ดดาวแน่นอน
คนตระกูลกู้ถูกฆ่าล้างตระกูลก็คือทายาทลูกชายตระกูลกู้ที่หนีไปสำนักจิ้งจอกสวรรค์กลับมาใหม่ปลุกวิญญาณแค้นเพราะต้องการอะไร
เมืองยงจริงมีพื้นที่กว้าง
มีลาบ้าตัวหนึ่งวิ่งบนถนน กำลังอาละวาดไปทั่ว ระวัง
กรูเข้ามา เร่เข้ามากรูเข้ามา
เจ้าจัด
ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ล่ะ
เริ่ม
เอ๊ะนี่
ข้าจะไม่รู้ได้ยังไงเล่า
นั่นสิ
ทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้
สวมผู้พิทักษ์ EXP ไปอูฉางจะได้รับโบนัส EXP 30%
แต่
กดเปิดตาสวรรค์ก็จะได้เห็นสิ่งที่ยามปกติไม่ได้เห็น
หลายวันก่อนอะไรนะคุณเมิ่งบอกว่าก่อนงานแต่งห้ามเปิดกล่อง
ตระกูล
ไม่อย่างนั้น